เรากลับมาเจอกันในเบรกที่สองนะคะของรายการคลีนิคไทยจีนนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของรายการคลีนิคไทยจีนต้องรีบโทรศัพท์มาสมัครได้แล้วค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะสำหรับใช้ในการสมัครสมาชิกของรายการคลีนิคไทยจีนรีบโทรศัพท์มานะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะพอคุณสมัครมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวทีมงานเราทำบัตรสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะจัดส่งให้คุณไปจนถึงที่บ้านเลยนะคะเอาละค่ะเรากลับมาคุยกันเรื่องของชาต่อนะคะอาจารย์
ครับ
เอ่อวันนี้เราคงจะไม่ไม่บอกแค่ว่าชาคือเอ่อคือคนอื่นนะพอพูดถึงคำว่าชาเนี่ยเขาจะนึกถึงการเอาแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอาจารย์เป็นชาแล้วก็เอามาชงแล้วก็ดื่มเราเราจะไม่พูดแค่นั้นแต่ว่าเราจะลงลึกกันเลยเห็นอาจารย์บอกว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเวลาไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรอะไรก็ตามต้นไม้หรืออะไรก็ตามที่ถือว่าเป็นของโบราณโบราณเนี่ย
ใบชา ครับ ครับ ครับ
ที่มีการปลูกสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนเนี่ยถ้าณปัจจุบันนี้ยังคงอยู่เขาก็มีการเก็บรักษาอย่างดี
ครับ
ชาเนี่ยก็เห็นว่าต้องเรียกว่าบรรพบุรุษของชาใช่ไหมอาจารย์
ครับ
มันมันยังไงอาจารย์
เอ่อคืออย่างนี้
ค่ะ
เอ่อชาเราพูดถึงในในทางทางทางใต้เรา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะฮะทางอย่างอย่างคนไทยเอ่อคนไทย
อืม ค่ะ
นะฮะชาวจีนในคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ส่วนในไทยเนี่ยส่วนมากจะมาจากทางใต้
ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะ เอ่อครั้งหนึ่งก็ก็จะมีการแย่งกันอยู่
ค่ะ
นะครับว่า เอ่อ ระหว่างฮกเกี้ยน
ค่ะ
กับแต้จิ๋วเรา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ใครเป็นต้นตำรับ
ของ
ของชาจีน
ต้นกำเนิดของชาจีนจะเป็นใคร
ต้นชาจีนชาย
อ๋อค่ะ
นะครับ เอ่อ ก็เลย ก็เลยทะเลาะกันเยอะพอสมควรนะฮะ
<laughs> เอาแค่ชา
เลยล่อไปถึงใช่
ชาเนี่ยนะอาจารย์นะ
นะฮะเลยล่อไปถึงทางทางปักกิ่ง
เออ อ่าฮะอ่าฮะอ่า
นะฮะก็เลยส่งนักวิชาการมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาสำรวจ
ค่ะ
ว่าตกลงเอาไงกันแน่นะครับ
อ่า
ปรากฏว่า ทางฮกเกี้ยน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เขามีชาเก่าแก่ที่สุด
ก็คือต้นชา
ต้นชาที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะ
อ่า
เพียงแค่สามร้อยกว่าปี
สามร้อยกว่าปีอันนี้ฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนนี่มีมีต้นชาสามร้อยกว่าปี
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พอมาแต้จิ๋วเรา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ต้นที่ ต้นที่เก่าแก่ที่สุด
ค่ะ
พันปี สมัยราชวงศ์ซ่ง
พันปี
ไปราชวงศ์ซ่ง
ทุกวัน คือคือคำว่าต้นเก่าแก่นี่แสดงว่ามันยังต้องมีชีวิตอยู่ในวันที่เขาไปสำรวจ
ต้นอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่และทุกวันนี้ยังให้ผลผลิตอยู่
เหรอฮะแล้วแล้วเขาเอาอะไรมาวัดว่าไอ้นี่สามร้อยไอ้นี่พันปีเหรออาจารย์
ครับ เขาใช้ไอ้อ่า
ไปสำรวจวงปี
ครับไม่ใช่สามร้อยปีเขาสามร้อยปีเขาต้องตัดไง
เขายังไงอาจารย์ นั่นน่ะสิอาจารย์แล้วเขาทำไงอ่ะ
เขาใช้ไอ้ไอ้เทคโนโลยี
อ๋อ
นะฮะเขาใช้เทคโนโลยี
คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ว่าเห็นไอ้ต้นชาตั้งอยู่แล้วก็บอกไอ้นี่สามร้อยนี่สี่ร้อยเขาก็ต้องไปตรวจว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างนั้นไหม
อ่าไม่ใช่ มาความ ใช่เขาใช้เทคโนโลยีนะฮะใช้เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
เข้างานทันสมัยนะฮะ
ค่ะ
เป็นไปเขาบอกว่ามีประมาณพันสามร้อยปี
พันสามร้อยปี
ใช่นะฮะนี่คือต้นที่เก่าแก่ที่สุด
แต่จิ๋วเขาบอกเขามี
นี่เก่าแก่ที่สุดในประเทศจีนทุกวันนี้นี่เก่าแก่ที่สุด
อ่า และก็ยังมีชีวิต เอ้ย ยัง ยังมีชีวิตอยู่
<laughs> ยังมีชีวิตอยู่
<laughs> ยังมีชีวิตอยู่
ยังให้ผลผลิตอยู่
เหรออาจารย์แล้วต้นมันใหญ่มหึมาแค่ไหนอะ
ทุกปี เอ่อ ใหญ่แค่ไหนประมาณสัก สามเมตรสามเมตรกว่ามันน่าจะได้เออใช่ประมาณสัก
ก็ถือว่าเป็นไม้สูงใหญ่
เอ่อตึกตึกประมาณสักสองชั้นแหละ
ค่ะ อาจารย์แล้วพันสามร้อยกว่าปีเนี่ย มัน มันมีวิธีการรักษาอะไรที่มันแตกต่างกว่าคนอื่นเขาเหรอ
ก็ก็คือไม่ได้ ผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้รักษาอะไรนะฮะแต่ก็เขาให้เอ่อเจ้าของพักก็ค่อน
ค่ะ
ค่อนข้างจะดูแลดี
มีทั้งหมดกี่ต้นคะไอ้พันสามร้อยกว่าปีเนี่ย
มีอยู่ต้นเดียว
มีต้นเดียวในประเทศจีนโอ้มูลค่ามันไม่หลายร้อยล้านเหรออาจารย์ถ้าอย่างนั้นนะเฉพาะต้นเดียวอ่ะ
ต้นเดียวในประเทศ โอ้ยสูงสูงมากมากนะครับไม่มีตีค่าไม่ได้นะครับ
โอ้ โอ้ฮะฮะ
อ่าต้นที่เกินห้าร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ต้นที่ห้าร้อยปีขึ้นบนนะนะ
ค่ะ
อ่ามีไม่ต่ำกว่าแปดร้อยต้น
มีไม่ต่ำกว่าแปดร้อยมันก็ยังเยอะกว่าของฮกเกี้ยนเนาะฮกเกี้ยนเขามีสามร้อยปีนะ
ใช่ แค่สามร้อยปีนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อตอน
ฮะ
ตอนนี้เขาก็ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะฮะก็คือตอนนี้เราเราก็เอ่อเป็นที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นสรุปแล้วว่า
เราได้ข้อสรุปละ อืม
แต้จิ๋วนะทั้งแต้จิ๋วเราเนี่ยเป็นต้นตำรับของ
ค่ะ ค่ะ
ชาอูหลง
ชาอู่หลง
ครับก็คือชาดำนั่นแหละ
อืมเออ
นะฮะชาดำๆที่เรากิน
อ๋อ
นะเราเรียกว่าอูหลง
อ๋อฮะฮะฮะ
นะครับ นะอูหลงเขาจะมาจะมาจากจากฮกเกี้ยน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอาเอ่ออีกพันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะของแต้จิ๋วเราอีกพันหนึ่งก็ว่ากันไปแต่ว่า
อือฮึอือฮึ
ถ้าเป็นชาดำๆเราเรียกว่าชาอูหลง
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งแต้จิ๋วเรานะโดยเฉพาะไอ้หงพวงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะเป็น ต้นตำรับ ของชา
ของของชาเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นพันสามร้อยปีก็ยังคงอยู่
ครับ เขายังคงอยู่
และก็มีต้นเดียวเป็นของชาวบ้านหรือว่าเป็นของรัฐบาลคะ
ตอนนี้เป็นของชาวบ้านนะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับเพราะตั้งแต่บางพบบุรุษก็เป็นของเขาต้นเป็นของเขา
ยังมีการเก็บเกี่ยว ยังมีโอ้แล้วต้นนั้นนี่ราคา
สูงมากๆครับคือต้นนี้ถ้าตามตำนานนะนะ
เหรอฮะ ค่ะ
ตามตำนานที่ที่เขาบันทึกกันมานะฮะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
แล้วก็ มีการบันทึกแล้วก็มีเล่ากันมานะฮะเขาบอกว่าต้นนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลูกด้วยฮ่องเต้
โอ้
นะฮะ
อ่า
คือฮ่องเต้ตก
เป็นคนปลูก <laughs> เป็นคนปลูกอ่า
ตกอับแล้ว นะครับคือสมัยราชวงศ์ซ่งเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมีเป่ยซ่งหนานซ่งนะ
ค่ะ
สมัยราชวงศ์ซ่งสุดท้ายของราชวงศ์ซ่งเนี่ย
ค่ะ
ประเทศมันแตก
อืม
นะฮะฮ่องเต้ก็เลยหนีลงมา
ค่ะ
จากแถวภาคกลาง
อือฮึ
ค่อยๆหนีลงมาที่
ค่ะ
ที่ทางแต้จิ๋วเรา
ค่ะอาจารย์
นะฮะพอมาถึงแต้จิ๋วตรงนี้แหละนะฮะมีวันหนึ่งเขาหิวน้ำมาก
ค่ะ อือฮึ
นะครับในแต้จิ๋วหิวน้ำมากก็เลย ไปเอา ใบใบ ต้นใบหญ้าใบใบต้นไม้ใบหนึ่งมามาเคี้ยวนะฮะเพราะว่าเคี้ยวแล้วรู้สึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่นใจผิดปกติ
อื
นะฮะ
ม
ก็เลย ได้ ลงมือ
ค่ะ
ปลูกขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง
ไอ้ต้นนั้นน่ะแหละอ๋ออ๋อ
นะฮะมันขยายพันธุ์นะฮะบอกว่าพันธุ์นี้แหละต้นนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ฮ่องเต้องค์นี้เป็นคนปลูก
ค่ะ
นะฮะพอหลังจากมาจากทองมาแต้จิ๋วนะฮะแล้วก็ไปฮกเกี้ยน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะสุดท้ายก็ ฮ่องเต้องค์นี้ยังเล็กอยู่นะตอนสมัยนั้นยังเล็กอยู่
อ๋อ ค่ะ
นายทหาร
อือฮึ
ท่านหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แบกแล้วก็กระโดดลงทะเลเสียชีวิต
อืม อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นี่คือฮ่องเต้องค์นี้นะเพราะฉะนั้นในตามตำนานนะฮะว่าฮ่องเต้ห้อง
ค่ะ ค่ะ
ต้นเนี้ย
ค่ะ
ปลูกด้วยฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์ซ่ง
ฮ่องเต้ อืมซึ่งก็ประมาณพันกว่าปีนั่นแหละ
นะครับพี่
อาจารย์พอจะบอกได้ไหมโอ้ยอยากรู้จังเลยผลผลิตของชาที่ มีอายุตั้งพันสามร้อยกว่าปีเนี่ยเห็นอาจารย์บอกว่าเป็นต้นที่มีราคาแพงที่สุดหมายถึงว่าพอพอพอเด็ดออกมาแล้วมาทำเป็นชาเนี่ย
ครับ ครับ
อันดับต้นๆของชาเลย
คือแพงที่สุดของชาทุกวันนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการประมูลแต่ละปี นะปีหนึ่งจะเก็บสองรอบนะฮะ
อืม ค่ะ
การประมูลแต่ละครั้งเขาก็ไม่เคยพูดถึงว่ามันจะเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่มีการคุยกันนะฮะคือเขาประมูลอยู่ในห้อง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็ส่วนมากจะ ทาง ปีที่แล้วถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดปีที่แล้วเป็นของไอ้ไอ้ไอ้สิงคโปร์เป็นคนประมูลไป
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะ ปีหนึ่งเนี่ย ผลผลิตไม่เยอะนะฮะมาอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สองสามกิโลสามสี่กิโลในในในแต่ละครั้ง
หนูก็ไม่เยอะนะอาจารย์นิดเดียวอ่า
นะฮะ ไม่เยอะ นะฮะ ราคาประมูลอยู่ที่
ค่ะ
นะฮะประมาณสี่ถึง หนึ่งล้าน
บาท
หยวน
แล้ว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 ประมาณกี่บาทอาจารย์
ก็คูณด้วยห้า
โอ
ถ้าล้าน้
มันก็มันมันต่อต่อการเก็บหนึ่งครั้ง
ก็ห้าล้านบาท หนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งเนี่ยพูดง่ายๆว่าปีปีหนึ่งผลผลิตของต้นชา
ครับ
ที่มีอายุประมาณ พันสามร้อย กว่าปีเนี่ยนะคะที่เก็บได้สองครั้งเนี่ยปีหนึ่งก็น่าจะทำเงินได้ประมาณเกือบสิบล้านอ่ะเราเรา
ครับ ประมาณนั้น
สิบล้านบาท
ครับ
ประมาณนั้นน่ะนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วทำไมอาจารย์บอกต้นมันตั้ง พันสามร้อย ปีนี่มันมันเก็บได้น้อยจะ สามสี่ กิโลเองอาจารย์มันน่าจะเก็บได้เยอะนะ
ต้นไม้มัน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 เวลาทำเป็นยาชาแล้วมันมัน
อ๋ออันนี้คือมีการแปลออกมาแห้งแล้ว
มันน้อยนะ ใช่ใช่แห้งแล้ว
นี่คือ นี่คือกิโลแห้งไม่ใช่กิโลสดอืม
กิโลแห้งไม่ใช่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 
เพราะว่าสิบกิโลสดมันจะได้ประมาณหนึ่งกิโลแห้งถ้าเราเฉลี่ยนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ
ทีนี้ เวลาประมูลเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าชาปีนี้
ได้ผลผลิตเท่าไหร่
ผลผลิตเท่าไหร่ก็ไม่รู้
แต่ประมูลเคาะราคาไปเรียบร้อยแล้ว
เขาพอ พอเอาไปเสร็จปั๊บก็ประมูลของปีหน้าเลย
ค่ะ จริงป่ะอาจารย์
เขาประมูลเป็นเป็นชุดๆเลย
เหรอ
ปีนี้ออกมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ่า
ออกมาหอมขนาดไหนก็ไม่รู้
เอา
เสียงเอาไว้
จริงป่ะอาจารย์
ครับ
เหรอแล้วแล้วคือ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 เขาน่าจะมีความพิเศษอะอาจารย์ไม่งั้นคงคงไม่สามารถทำราคาได้ขนาดนี้
ครับ ครับก็ ก็พิเศษขนาดไหนอย่างเราเรานี่ไม่มีสิทธิ์
อร่อยเหรออาจารย์เพราะคือคือคือหนึ่ง
แล้วอย่างเราเรานี่ไม่มีสิทธิ์
อ้อยอ้อยต้องออกตัวก่อนว่าตัวเองไม่ใช่เป็นนักดื่มชา
ครับ
นะคะก็เห็นสีมันก็เหมือนกันนะอาจารย์นะรสชาติก็อาจจะมีบางยี่ห้อขมน้อยขมมากขมอะไรเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันต่างกันยังไงอะอาจารย์
ครับ ต่างกันต่างกันเยอะนะฮะความ
เหรอฮะ
ความเป็นชานะฮะรสชาติของแต่ละต้นแต่ละจะต่างกันเยอะ
ค่ะ เหรอฮะ
นะฮะ คนไทยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งชอบกินชาหอมชาที่มีกลิ่นหอมนะฮะอย่างชามีกลิ่นหอมดอกไม้บ้างนะฮะชาอะไรพวกนั้นนะฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งชาพวกนั้นถ้าถ้าเป็นนักดื่มชาจริงๆเขาจะไม่กินกัน
เหรอฮะ
อ่านะฮะเขาจะเขาจะเอาตัวชารสชาติของชาแท้ๆ
อืม เพราะฉะนั้นชาที่ดีเนี่ยไม่ได้เอากลิ่นมาเป็นตัววัด
ไม่ใช่ชาเป็นตัวนะ
แต่จะอยู่ที่รสชาติและชามันมีมีรสด้วยเหรออาจารย์ไม่ก็เห็นขมไม่ขมก็ฝาดแค่นั้นนะ
ผมจะรสชาติ คือถ้าหากว่า ครับ ถ้าหากว่าชาที่มีสักพัน
ค่ะ
พันสามพันสี่ร้อยปีไอ้พันสองพันสี่ร้อยไอ้ เม็ดขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
นะฮะชาบนเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ มันจะมีรสชาติของมันโดยเฉพาะ
อื
นะฮะซึ่งถ้าหากว่าเราไม่กินกินไม่เป็นเราก็จะไม่รู้สึกแปลกๆนะฮะ
ม ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกที่ ผมเคยเจอไอ้ที่ไอ้ที่พันปีนะเราเราไม่มีสิทธิ์นะฮะเฮ้ยทุกวันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องชาก่อน
<laughs> กำลังจะถามอาจารย์ว่าพันสามร้อยปีนี่อาจารย์ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
นะฮะเฮ้ยทุกวันนี้รายได้หลักของ
ค่ะ ค่ะ
ชาต้นนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
คือตอนกิน
อืม
ทับกิ่ง
ค่ะ
นะฮะทับกิ่งแล้วก็ไปขยายพันธุ์
อ๋อก็ยังสามารถขยายได้
ขยายได้นะทับกิ่งแล้วขยายพันธุ์ไอ้ตรงทับกิ่งขยายพันธุ์ตรงนี้นี่แหละ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ราคาก็สูงมากๆทีเดียว
อ๋อ
นะฮะไอ้ไอ้ลูกของเขานะฮะเราก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้กินนะ
ค่ะ อ่า เราได้กินเหลนเหลนเหลนของเหลนของเหลน
อ่า นะฮะทีนี้ไอ้มีหลายต้นที่ว่าห้าร้อยปีเจ็ดแปดร้อยปีนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เราไม่มีสิทธิ์ได้กินหรอก
อ้าวแล้วทุกวันนี้ที่เรากินเรากินอะไร
เพราะเท่าแก่เท่านั้น อย่างที่ว่าฮะ
อาจารย์เราไปกินเหลนของหลายๆเหลน
เหลนของเหลน
<laughs> นะคะ
เหลนไม่รู้กี่ชั้นละ
อ่านะคะ
นะฮะ
เรื่องราวของชาเนี่ยยังมีอีกมากมายนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเบรกนี้ ตอนนี้ที่แต่ละท่านรับชมรายการของเราเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจความหมายของคำว่าชาจีนนะคะ ว่าจริงๆแล้วชาจีนเนี่ยมีทั้งวิถีชีวิตอยู่ในนั้น มีทั้งวัฒนธรรมอยู่ในนั้น มีทั้งประวัติมีทั้งที่มา แล้วมีอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ในคำว่าชาคำเดียวนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วชายังมีมิติอีกหลากหลายมาก ๆ เลย เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ